ระเบิดมาเราก็แทงได้ คิดดูดิทุกคนมันมีเกราะครับ มันแทงระเบิดได้หนึ่งรอบนะ แต่ถ้าโดนระเบิด2รอบเนี่ยก็อาจจะมึนทั้งตี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บอก TH มินิเกมเปิดกล่องจาก map Toilet รับ unit ทันทีเมื่อกดเปิดใช้งาน สุดจะดีบริการพิเศษจาก Toilet ในราคาที่ถูกมาก โปรโมชั่น gem เด็ดๆสำหรับคนพิเศษ อันนี้ดีมาก Exclusive Box ก็ยังมี ไม่ควรพลาดต้องโดน เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการหาเงินสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมอีกหนึ่งวิธี ซึ่งใช้ตัวนี้แค่ตัวเดียวครับสำหรับตัวฮาโลวีนนั่นเองนะครับหาได้จากไหนครับข้างหลังผมเลย Halloween shop นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตัวอีเวนต์นะทุกคนเป็นตัวที่เรียกได้ว่าระดับ uncommon เท่านั้นครับนี่สามารถหาได้จากกล่องลูกอม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาตัวละครของเขา ผมเอาไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับถ้าทุกคนถามผมว่าเอ้ยพี่เอาไปตัวเดียวเนี่ยมันได้ตาละเท่าไหร่ ผมต้องบอกเลยว่าผมได้ตาละ400นะทุกคนทำไมผมถึงได้ตาละ400เป็นเพราะว่าผมใช้นี่ครับ double coin นะครับเป็น game pass นะครับซื้อได้ 99 Robux นะทุกคนอันนี้อย่าลืมซื้อฮะถ้าคุณไม่ซื้อเนี่ยคุณจะได้ตาละ200เท่านั้นโอเคปะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นครับยังไงก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนิดนึงแน่นอนครับหลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าเราเนี่ยจะเล่นโหมดอะไรก็คือโหมดของ medium นั่นเองครับมีทั้งหมด 30 wave ครับ auto skip เลยจัดมาเมื่อเริ่มเกมมาเราก็ทำการวางเลยทุกคนนี่ครับ1ตัว สูตรนี้เนี่ยไม่ต้องเอาตัวผลิตเงินมาเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะชนะได้ครับแต่ถ้าถามว่าเอาตัวอื่นมาได้ไหมออกก็น่าจะได้นะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับคือผมลองเป็นตัวนี้มากกว่า ผมก็มองว่าเอ้ยมันก็เล่นง่ายดีสบายไม่ต้องมีตัวอะไรมากมายให้ยุ่งยากนะทุกคน และแน่นอนครับผมถ้าทุกคนมาเล่นตอนนี้เนี่ยจะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งลูกอมนะเฮ้ยเป็นไงต้องบอกเลยว่าเล่นด่านเดียวได้ถึง2ฮะหลังจากนี้เราก็ลองเงินครับแล้วเราก็ตีแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับทุกคนเห็นไหม โอ้โหไม่ยากนะครับสูตรนี้สบายๆครับเราก็ทำการอัพตัวแรกให้เต็มเลยครับทุกคนนี่ครับเราก็รอ wave skip ไปเรื่อยๆอันนี้ก็สบายๆครับทุกคนไม่ต้องเร่งรีบเท่าไหร่เมื่อเรามีตังพอเราก็อัปเกรดเลยตัวนี้เนี่ยเป็น uncommon ที่ดีมากๆเลยนะทุกคนเรียกได้ว่าเทียบชั้นกับ epic ได้เลยนะครับสำหรับ uncommon ฮาโลวีนเนี่ยนะทุกคนดูความสามารถของเขาครับตัวนี้เรียกได้ว่ามีทั้งตีหมู่แล้วก็ตีเดี่ยวครับแต่ที่สำคัญเลยตีไวพอสมควรครับตัวนี้ โอเคตอนนี้เราอัพเต็มไป1ตัวแล้วครับเราก็ทำการวางเพิ่มครับอันนี้เนี่ยเราจะวางตรงไหนก็ได้นะทุกคนแต่ถ้าใครที่แบบมีมุมวางดีๆหน่อยอันนี้ก็จะสบายหน่อย เอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวเดียวเนี่ยลากไปได้เกิน10 wave ด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวละคร Uncommon Halloween ตัวนี้เนี่ยคือพี่แกตัวเดียวเนี่ยสามารถลากไปแบบ10 wave ได้เลยนะแต่ตอนนี้ผมวางไป2ตัวแล้วไงอยู่เฉยๆได้โดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะทุกคนเห็นปะแต่ว่าเราก็ต้องวางเพิ่มครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันก็มีพวกบอสมาตัว2ตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวครับเราก็ต้องวางเพิ่มอะยังไงก็ต้องวางไว้ก่อนโอเค ครับเราก็วางเลย มีตังเราก็วางนะครับเราอาจจะแบบรอก่อนก็ได้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยรอให้เงินมันขึ้นก่อนก็ได้เราก็แบบค่อยๆวางก็ได้แบบพอมีตังค์สักนิดสักหน่อยเราก็ค่อยวางเพิ่มแล้วก็อัพให้เต็มอะไรประมาณนี้ครับ ชิลป่ะทุกคนโอ้โหตัวนี้นี่มันของจริงนะ แต่ว่าอาจจะต้องวางแบบระวังระวังนิดนึงครับเพราะผมก็ไม่ชัวร์นะว่าตัวนี้เนี่ยมันโดนดูดฝุ่นได้หรือเปล่านะอาจจะโดนดูดเข้าไปได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมจำไม่ผิดนะด่านนี้มันจะมีดูดฝุ่นหมุนประมาณตรงนี้1จุดใช่ไหมนะครับแล้วก็น่าจะหมุนตรงนี้อีก1จุดนะครับหลักๆก็อย่าวางแถวๆนี้ครับกับแถวๆนี้นะอย่าวางครับเนี่ยเล่นประมาณมุมข้างหน้าตรงนี้ครับโอเคอันนี้ก็แจ่มเลยเรียกได้ว่ามา wave 14แล้วทุกคนเห็นปะสบายมากทุกคนระดับ medium นะหาเงินแบบเพลินๆได้ทั้งเงินได้ทั้งลูกอมมาครึ่ง wave แล้วอีก15 wave เราก็จบแล้วครับ แล้วก็วางไปเลยครับทุกคน เอาจริงๆแล้วนะทุกคนตัวละครฮาโลวีนเนี่ยมีหลายๆตัวที่เก่งมากเลยนะอย่างเป็นแบบ uncommon เนี่ยตัวเนี้ยผมก็มองว่าเอ้ย uncommon เนี่ยมันทำได้แค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะหรือจะเป็นตัว rare ครับตัว rare ที่แบบว่าเกือบเทียบเท่า legend ได้เลยนะคือมันแบบว่าเกือบซัดกับ Titan TV Man ได้เลยนะเผลอๆอาจจะดีกว่าเพราะว่าตีแว่นตากันแดดได้แบบสีดำอะไรเงี้ยแต่ผมยังไม่เคยลองนะส่วน epic เนี่ยไม่ต้องพูดถึงโอ้โหตัวมันแบบจำเป็นนะครับเรียกได้ว่าผมใช้บ่อยมากสำหรับตัวไล่ฟักทองนะและสำหรับ legend เนี่ยเอาจริงแล้วผมก็ลองเล่นแล้วนะมันก็ legend มันดูแบบเฉยๆนะ ผมมองว่า legend มันดูแบบเฉยๆมากพี่ขวานคู่อ่ะผมคิดว่ามันจะตึงมากกว่านี้นะแต่มันแบบ มันยังไม่โดนอ่ะ แต่ถ้า mythic นี่คือ very good ฮะผมบอกเลย mythic นี่คือยิงแบบเพลินๆน่ะตัวละครฮาโลวีนนี่จัดว่าเก่งหลายตัวเหมือนกันครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์นะใครที่แบบเป็นผู้เล่นใหม่แบบมาเริ่มเล่นตอนฮาโลวีนนี่คือโคตรดีนะครับมีตัวแบบต้นเกมเฟี้ยวๆนะครับ แน่นอนนะผมตอนนี้คือเรามา wave 20แล้วครับเห็นปะ โอ้ทุกคนดูมอนเดเนี่ยดูเงินเหลือเป็นหมื่นครับแล้วเราก็วางเลยทุกคนนะครับ อย่างที่บอกไปครับผมระวังนะครับระวังดูดฝุ่นไว้ วางให้ครบไปเลยครับหลังจากที่เราลองเงิน ผมไม่รู้ว่าจะโดนดูดฝุ่นเข้าไปหรือเปล่านะตรงนี้ เรียบร้อยครับผมตอนนี้คือผมวางครบหมดแล้วครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงอุ้ยแต่ว่าสบายอยู่เนี่ยโอ้โหแนะนำเลยครับผู้เล่นใหม่ใครจะหาเงินสูตรนี้แจ่มมากครับไม่ต้องมีเยอะด้วยดูดิ โอ้โหตีหมู่ตีเดี่ยว ระเบิดมาเราก็แทงได้คิดดูดิทุกคนมันมีเกาะครับมันแทงระเบิดได้หนึ่งรอบนะแต่ถ้าโดนระเบิด2รอบเนี่ยก็อาจจะมึนทั้งตี้เอาจริงแล้วเนี่ยเราอาจจะแบบวางตัวแยกมา1ตัวก็ได้นะเพื่อแบบกันระเบิดผมไม่รู้ว่ามันจะแบบมีระเบิด2รอบติดต่อกันหรือเปล่านะแต่อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ครับเขากันระเบิดได้นะเป็นไง ของจริงปะ ตัวนี้ของจริงปะโอ้โหให้เขาหน่อย นี่ผมแบบให้เป็น uncommon ที่เก่งที่สุดเลยนะโนหนึ่ง uncommon เลยนะไอหมอเนี่ยนี่ครับเลือด40,000เราก็เอาอยู่นะอีกแค่4 wave เท่านั้นครับแล้วเราก็จะชนะแล้วด้วยความที่ว่าเขามีตีหมู่ด้วยนะเห็นปะมันก็แบบโดนหลายตัวนะแต่ว่ามอนเริ่มหลุดแล้วตอนนี้แต่ผมว่าไหวเพราะว่าเพิ่งแบบมาได้นิดเดียวเองมอนอะ แต่ว่าถ้ามาวางตรงนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะให้แบบตีถึงตรงนี้แต่ไม่เป็นไรครับเราวางตรงนี้ไปหมดละ สบายอยู่เดี๋ยวพอเขามาถึงตรงนี้เขาก็โดนอยู่ดีใช่ไหมนะโคตรดี อีกแค่2 wave ครับแล้วเราก็จะชนะครับรับเงินแบบชิวๆฮะ2 wave เท่านั้นนี่ครับมาเฟียมาเราก็ไม่กลัวนะดูตี19 wave แล้วทุกคนอีกแค่ wave เดียวครับ โอเคตอนนี้มา wave 30แล้วทุกคนเรียกได้ว่า wave สุดท้ายแล้วครับดูเหมือนว่าจะมีแบบตัวเลือดหนาๆแล้วนะดูดิทุกคนมีแบบเป็นแสนแล้วมีแบบปืนกลยิงด้วยนะแต่เรากัน stun ได้1รอบครับอย่างที่ผมบอกไป ผมไม่รู้ว่า cooldown เขาเท่าไหร่นะเนี่ยอันนี้โดนตันไปแล้วก็โดนอีกรอบเห็นปะ คือมันโดนยิงก่อนหน้านี้ครับเนี่ยมันโดนยิงก่อนหน้านี้มันก็เลยแบบโดนหลับแต่ไม่เป็นไรฮะไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนนี้เนี่ยบอลเลือด200,000ทุกคน คือถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องขายตัวแล้วก็ไปดักข้างหน้านะทุกคนแต่ถ้าใครแบบวางเซียนๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปขายหรอกแต่ผมว่าบอสมันน่าจะมีหลุดนะ อุ้ยแต่ได้อยู่อุ้ย ระเบิดมาตัวละทุกคนเราโดนโอ้โห โดนยกเซตฮะมันมีระเบิด2รอบผมน่าจะแบบ วางตัวแบบตัวล่อไว้ข้างหน้า1ตัวนะผมก็ลืมคิดฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้เราก็ขายเลย4ตัว เพราะฉะนั้น เราอาจจะมีแบบตัวล่อระเบิดสักตัวตรงนี้นะเพื่อที่จะให้แก๊งนี้เราไม่โดนนะครับ โอเค เราก็มาดักข้างหน้าครับทุกคนนี่ครับสบายๆฮะ นี่ดักเลยอย่างที่บอกไปครับทุกคนใครวางแบบเฟี้ยวๆก็ชนะชิวๆเห็นปะ โอ้โห400 บาทแบบง่ายๆครับผมและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการหาเงินนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่แต่ว่าถ้าใครไม่มี game pass นะต้องย้ำเลยใครไม่มี game pass ก็ได้แค่200นะทุกคนอันนี้สำหรับคนมี game pass ก็จะได้400นะครับผมก็มีสูตรหาเงินที่มันแบบดูดีกว่านี้นะแต่ด้วยความที่ว่ามัน set bot อะแล้วเวลาผมอธิบายเนี่ยมันอาจจะงงๆหน่อยเพราะว่ามันก็ต้องแบบต้องเป๊ะอะทุกคนเข้าใจปะนะครับผมก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะสอนดีหรือเปล่านะมันอาจจะแบบมึนๆหน่อยงงๆหน่อยนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ